สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาธนู รับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะชาวลัคนาธนู ดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพฤหัส และในรอบระยะเวลานี้ดาวพฤหัสเล็งลัคนาของท่านเรียกว่าอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง มีมาตรฐานดาวที่เรียกว่าประเกษตรและอุจจาวิราช เพราะฉะนั้นในทิศทางนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยน การใส่ใจคนอื่น การดูแลคนอื่น หรือเข้าถึงหัวใจของคนอื่นมากขึ้นนั่นเองค่ะและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย เมื่อมาอยู่ในภพปัตตนิหมายถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพันธสัญญา การเซ็นสัญญาเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ต่างๆ มักจะเกิดขึ้น ใครที่ทำธุรกรรมในเรื่องของการยื่นกู้ธนาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินทรัพย์ ซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ต่างๆเหล่านี้ มีเกณฑ์ที่จะปิดจบได้ในช่วงรอบระยะเดือนนี้นั่นเองค่ะ และดาวพฤหัสในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด กุมร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชค อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความดีงามต่างๆ หรือหมายถึงการเดินทางไปต่างประเทศหมายถึงเรื่องของการสาธารณกุศล เมื่อมาอยู่ในภพปัตตนิ ท่านจึงมักจะมีทิศทางในเรื่องของการเข้าไปร่วมทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้กับคนอื่น เกิดโชคลาภเกิดขึ้นบางครั้งค่ะ อาจจะมีคนมาขอร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีงานเสริมมีงานเพิ่มเติมเข้ามา มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา อาทิตย์เป็นมิตรกับครู เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะนั้นมีเกณฑ์ได้โชคลาภชิ้นใหญ่ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ใครที่ทำธุรกิจร่วมกันค้าหุ้นส่วนต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้รับลูกค้ารายใหญ่เข้ามา หรือมีผลประโยชน์ใหญ่เข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้ หรือใครที่ติดต่อองค์กรใหญ่หน่วยงานราชการนะคะ จะเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ หรือว่าเข้าไปคุยในเรื่องการเปิดทางในการทำธุรกิจต่างๆ จังหวะนี้นะคะ เรียกว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่ท่านควรจะพูดควรจะเจรจา บวกรวมกับดาวประจำตัวตนของท่านนะคะ เดินเสิร์ชด้วยแสดงว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้เกิดการ active ทำได้ดี ใช้ความรู้ความสามารถ และตัวท่านสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ดีในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ พอวันที่ สิบเก้า ค่ะ ดาวพระพุธจะถอยหลังกลับมานะคะ มาอยู่ในบ้านตนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แสดงว่าอะไรที่รอคอยอยู่รอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ได้ผลสำเร็จนั่นเองค่ะ พระเกศยกตามมาในวันที่ สิบเก้า พุธเนื่องจากเป็นเจ้าเรือนการงาน ทิศทางการงานในช่วงรอบระยะตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ไปแล้ว มักจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการเดินทาง หรือเรียกว่าตลอดทั้งเดือนนี้เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นดาวพระพุธดาวการงานของท่านก็สถิตในภพมรณะ แสดงว่ารอบระยะเวลานี้ มีเกณฑ์กับการเดินทาง มีเกณฑ์กับการเจรจาพูดจาสื่อสารต่างๆนะคะการเจรจาการสื่อสารต่างๆของท่านสามารถทำได้ดีก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่นะคะ หรือบางคนค่ะลักษณะแบบนี้อาจมีเกณฑ์นะคะที่ท่านได้รับการติดต่อจากหน่วยงานต่างๆ ได้รับการติดต่อจาก partner ในเรื่องของการเซ็นสัญญา หรือว่าได้รับการติดต่อการตอบรับงานใหญ่ต่างๆ ก็เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะเดือนที่เหมาะสมสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ ในเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตัวตนประจำวันของท่าน เรื่องสำคัญต่างๆ เรื่องของการดีลหน่วยงานต่างๆ หรือว่าการเซ็นสัญญาการตกลงทำงานในเรื่องของการทำงานร่วมต่างๆ มักจะเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ดาวพระศุกร์จะยกมาร่วมได้ตำแหน่งจุลจักร เพราะนั้นจุดนี้ก็บ่งบอกว่าอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ศุกร์เล็งลักษณ์เป็นจุดพินทุบาท เป็นจุดที่บางครั้งปัญหาที่เข้ามาอาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าหน่วงๆช้าๆ อาจจะทำให้ท่านไม่ได้มีความสุขในเรื่องของการทำงาน แต่ทิศทางต่างๆเหล่านี้บ่งบอกว่าเมื่อดาวทั้งหลายกุมร่วมกันในภพเรือนปัตตนิเล็งมายังตัวท่าน ส่งผลส่งคุณโดยตรงในเรื่องของการที่ท่านจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้การที่ท่านจะได้อะไรมามักจะได้แบบต้องออกแรงออกกำลัง ดาวศุกร์เป็นลักษณะของดาวที่ทายเรื่องของกิเลสสมบัตินะคะ หรือว่าทายเรื่องของความสุขใจของตัวท่านเอง เมื่อเป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาจะได้อะไรมาค่ะ ก็มักจะได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลลาภยศชื่อเสียงการโยกย้ายต่างๆจากเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยของตัวท่าน อาจจะต้องทิ้งเวลาส่วนตัวไปบ้าง แต่ลักษณะดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ แล้วช่วงรอบระยะเวลานั้นดาวศุกร์กับดาวพระพุธกุมร่วมกัน เกิดเป็นดาวคู่ธาตุน้ำมาสถิตในราศีธาตุลม ก็เรียกว่าหลายอย่างรื่นไหลไปได้ด้วยดี ปัญหาจะเกิดการแก้ไขนะคะ ปัญหาจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ทำให้ท่านได้พบทางออก และได้พบเรื่องของความสำเร็จนั่นเองค่ะ ก็สรุปง่ายๆได้ว่าเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนูจะได้อะไรมา อาจจะต้องเสียเวลาส่วนตัว ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ปรับตัวรอมชอมนะคะ ทิศทางการงาน ทิศทางกิจกรรมต่างๆที่ท่านทำจะนำพาให้ได้พบความสำเร็จนั่นเองค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ย้อนหลังกลับไปนะคะ ในภพอริของท่านมีมฤตยูกุมอยู่ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ดาวศุกร์เป็นเกษตร อริเป็นอริแบบนี้แสดงว่าปัญหาเข้ามาแบบสม่ำเสมอ ปัญหามีเข้ามาให้แก้ไขในเรือนชะตาของท่าน หรือบางครั้งค่ะ ท่านอาจจะต้องทำการบ้านในเรื่องของการตลาด การงานต่างๆ หรือว่าทำการบ้านในเรื่องการวางแผนวิถีชีวิตของท่าน และทิศทางต่างๆเหล่านี้อาจจะแลกมากับการที่ท่านต้องใช้เวลาส่วนตัวในการวางแผนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ แต่เมื่ออริเป็นอริปัญหาต่างๆ ท่านจะแก้ไขได้ และท่านเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวกับปัญหาใดๆที่เข้ามานั่นเอง ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในภพเรือนมรณะของท่านกัน มรณะมีดาวพระเกตและดาวพระพุธกุมอยู่นะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเก้า ค่ะ พุธเรียกว่ามีการโคจรถอยหลังด้วย เพราะฉะนั้นจุดนี้ค่ะ ดาวพุธเป็นดาวการงาน ดาวพุธเป็นดาวปัตตนิ ก็อาจจะมีเรื่องของการต้องเดินทางเข้ามา มีเรื่องของงานเก่าให้แก้ไข มีเรื่องสิ่งต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำกิจกรรมการงาน หรือบางคนเดินทางแล้วดี เดินทางแล้วเกิดในเรื่องของทิศทางการงานเข้ามา เดินทางแล้วได้เจอกับโชคลาภต่างๆ ได้เจอกับสิ่งดีๆเข้ามาในวิถีชีวิตของท่านนั่นเองค่ะ แล้วพอวันที่ สิบเก้า พระพุธถอยหลังกลับไป พระเกศยกตามไปนะคะ เล็งลัคนาของท่าน อาทิตย์ยกเข้ามาแทนที่ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม อาทิตย์มหาจักรเป็นดาวธาตุไฟอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ ก็พูดถึงในเชิงของธาตุจะมีความขัดแย้งกันบ้าง แต่ดวงดาวก็มีกำลังดี เพราะนั้นทิศทางความสำเร็จต่างๆของตัวท่านก็บ่งบอกได้ชัดรอบระยะเวลานี้ว่าถึงแม้จะมีเรื่องเครียดเข้ามาบ้าง เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวศุภะเมื่อมาอยู่ในจุดที่อับแสงนะคะ ก็อาจจะต้องฝ่าฟัน อาจจะต้องเอาชนะความคิดของตัวท่านเองในช่วงรอบระยะเวลานี้ หรือบางคนก็มีเกณฑ์เสียการเงินในเรื่องของการเดินทาง บางคนมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงรอบระยะห่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ และในภพเดือนศุภะของท่านนะคะ มีดาวอังคารกุมอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จุดนั้นดาวอังคารจะเล็งกับดาวพระราหู ดาวราหูตำแหน่งเกษตรอยู่ในภพสหัชชะ การสื่อสารดี การ connection ดีนะคะ วงสังคมแวดล้อมดี ได้เปลี่ยนแปลงวงสังคมไปสู่ระดับสังคมที่แปลกใหม่ ไปสู่ระดับสังคมที่ท่านอาจจะไม่ได้พบเจอมาก่อน แต่เรียกว่าเมื่อได้ตำแหน่งเกษตร เพื่อนฝูงที่เข้ามาสนับสนุนตัวท่านก็มักจะเป็นลักษณะแบบดาวพระราหูด้วยเช่นกัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในสังคมที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศลักษณะแบบนี้ หรือตัวท่านอาจจะทำอะไรได้ดีในเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์ต่างๆ ในเรื่องของการ contact ผ่านระบบซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ ดาวราหูเล็งกับดาวอังคาร จุดนี้เป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะ อังคารเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะสุภะ มีโชคจากการลงทุนก็ได้นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือบางคนได้เดินทางนะคะ เป็นรางวัลชีวิต ได้มีการเดินทางร่วมกับกลุ่มสังคมแวดล้อมต่างๆ หรือการที่ท่านได้ไปพบปะติดต่อผู้คนนะคะ ทำให้ท่านได้พบเจอช่องทางในเรื่องของวิถีชีวิตแบบใหม่ เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นสำหรับตัวท่านลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดี เป็นจุดที่จะทำให้ท่านได้พบเจอช่องทางแปลกใหม่ที่จะทำให้มีการงานเข้ามาหรือว่ามีเรื่องของช่องทางการทำมาหากินเข้ามาเพิ่มลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด อังคารจะยกสู่เรือนการงาน เจ้าเรือนการงานคือพุธ เรียกว่าเป็นบ้านของคู่วิวาทะ ระวังก่อนเลยในเรื่องการมีปากเสียงการทะเลาะ จุดนั้นดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ ก็เรียกว่าดาวอังคารมีกำลังขยันได้ดีในเรื่องของการงาน ทำอะไรเร็วคิดเร็วนะคะ แต่ความอดทนอาจจะน้อย เพราะอะไร เพราะว่าเล็งกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีธาตุน้ำดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมาสถิตในภพพันธุแบบนี้ บางคนมีเกณฑ์ทะเลาะกับเรื่องของการงาน บางคนมีเกณฑ์มีปากเสียง หรือบางคนมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องของอุปกรณ์สื่อสาร เรื่องของการงานซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ จุดนี้ถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวคู่ปะทะ เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังบางครั้งการตัดสินใจเร็วต่างๆ อาจทำให้สูญเสียผลประโยชน์ สูญเสียการเงิน หรือบางคนมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องพบเจอกับเรื่องอุบัติเหตุได้ เรื่องของการต้องซ่อมรถต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าในบ้านเรือนของท่านก็ตาม เพราะดาวพระเสาร์จุดนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านมาอยู่ในภพพันธุ ดาวธาตุไฟอยู่ในราศีธาตุน้ำแน่นอนว่าขัดแย้งมาเจอกับดาวคู่ศัตรูด้วยในช่วง ยี่สิบเจ็ด ไปต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระหน้าที่การทะเลาะกับบุคคลในบ้านนะคะ หรือบางครั้งค่ะตัวท่านอาจมีภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติเท่าไหร่ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ หรือบางคนงานของท่านดีแต่กลับมาดูที่บ้านอาจจะมีปัญหาเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่าในช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านจะมีทั้งการเงินเข้ามาจากทิศทางของการทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรือนของท่าน หรือมีทิศทางในเรื่องของค่าเช่าในเรื่องของอ่าการอาจจะให้เช่าหลักทรัพย์ต่างๆ เช่าบ้านเช่ารถนะคะ และดาวพฤหัสดาวประจำตัวตนของท่านได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยก็ส่งเสริมให้ทิศทางต่างๆเหล่านี้ ตัวท่านสามารถที่จะยังคงเคลียร์เรื่องราวต่างๆได้ จะยังคงบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้นั่นเองค่ะ เพราะเชื่อว่าดาวประจำตัวตนเมื่ออยู่ในจุดที่เข้มแข็งอยู่ในจุดที่ปรับตัว ท่านจะสามารถบริหารจัดการเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องคู่ครองคนรักนะคะ คาดว่าท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ และท่านเอาใจใส่คู่ครองได้ดีสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว รอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์สุขสมหวังในเรื่องของคู่ครอง มีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่ มีเกณฑ์ได้ในเรื่องของความใส่ใจการดูแลการท่องเที่ยวนะคะ พระเกศมาเล็งลัคนาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม กับพระพุธถอยหลังกลับมามีเรื่องการงานร่วมเข้ามา บางคนมีการคุยกิจกรรมการงาน บางคนมีเรื่องของความเสน่หาเข้ามาด้วย เพราะจุดนี้ดวงดาวที่อยู่กลุ่มร่วมก็บ่งบอกว่าจะมีเรื่องของการพูดคุยความเสน่หาความอาลัยอาวรณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะคะ และชาวลัคนาราศีธนูค่ะ รอบระยะเวลานี้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจบ้างสำหรับตัวท่านโดยเฉพาะช่วงที่ดาวพระศุกร์ยกมาเล็งลัคนาของท่าน และเป็นเจ้าเรือนอริด้วยเป็นจุดที่พินทุบาทด้วย ก็พยายามลดความตั้งใจหรือว่าลดระดับสิ่งต่างๆลงมานะคะ ลดความคาดหวังลงมา เพราะเชื่อว่าตัวท่านในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงดวงชะตาที่โชคดีมากๆเลยนะคะ กว่าชาวลัคนาราศีอื่น จงมองเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้ จงมองเห็นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านได้มาพิเศษเหนือกว่าใครค่ะ บางครั้งความสุขเล็กๆน้อยๆที่มาในรูปแบบของคู่ครองอาจจะเป็นความใส่ใจการดูแลกัน ไม่ต้องเป็นลักษณะของเงินทองอย่างเดียวก็ได้ มีการเดินทางร่วมกัน มีการใช้เวลาร่วมกันเหล่านี้ถือเป็นความสุข เป็นการเติมเต็มกำลังใจให้แก่กันและกัน เพื่อท่านทั้งสองคนจะได้มีวิถีชีวิตที่ก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปนั่นเองค่ะสำหรับสถานะหัวใจอาจมีความหงุดหงิดใจบ้างในช่วงรอบระยะเวลานี้ และคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่นะคะ คู่ของท่านก็อาจจะเป็นลักษณะคนที่เข้ามาช่วยเหลือ ตัวท่านคล้อยตามหรือตัวท่านรู้สึกเข้าไปรักรู้สึกชอบพอนะคะ ในลักษณะที่ได้เจอกันแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาลักษณะแบบนี้อาจจะได้พบเจอสำหรับคนโสดค่ะ และหากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วทักษาจรของท่านนะคะ ดาวพระพุธเจ้าเรือนปัตตนิของท่าน ตกตำแหน่งสีในรอบปีนี้ ท่านมีเกณฑ์ได้สละโสด มีเกณฑ์ได้แต่งงาน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ หรือใครที่โสดนะคะ ร้างมานานค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ จะตัดสินใจอยู่ใช่หรือไม่ใช่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ต้องบอกว่าท่านต้องเห็นความโชคดีในตัวเอง เพราะท่านกำลังจะก้าวไปสู่จุดที่เข้มแข็ง จุดที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวท่านนั่นเองค่ะท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด คิว อาร์ Code ด้านล่างมาแบบมีค่าใช้จ่าย สนใจสมัครสมาชิก วี ไอ พี เพื่อพยากรณ์ดวงชะตาล่วงหน้า สาม เดือนค่ะ ดิฉันปักหมุดลิงก์สมาชิกไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นคุ้มค่าแน่นอน และสนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยมาเรียนร่วมกันนะคะ เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท มีความรู้ติดตัวตลอดไปแน่นอนค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวธนู ขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะกอบโกยความสุขจากเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวค่ะ สวัสดีค่ะ